เสียนัดซื้ออะไรครับ
เดี๋ยวมันเอา
ซื้ออะไรครับ
แดง 10 บาท แล้วก็ไอ้อันนี้ 5 บาท
มาคุยกับลูกค้าเนี่ย โอ้ย คุยกับท่านผู้ชมนี่
ไอ้มอนเอาเจียวก็
นี่ครับ ร้านค้าเหมือนกันนะครับ <laughs> ส้มป่อยวิทยาคม นี่ครับ ป๋านัดกับป๋าเก้าครับ กินยังครับ กินยังครับ กินยังครับ
ลูกชิ้น
บ่า ไอ้เนาะ นี่นะครับ ร้านคนอ้วน
รีวิวเลยร้านฉัน ฮะ
มีอะไรกินบ้าง
เยอะแยะเลยนะ
บ่ซื้อดอก แม่ค้าบ่งาม
โอ้ย
รีวิว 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 มืดแท้วะไอ้นัด รีวิว รีวิวให้เพิ่นแหน่ แซ่บบ่ บอกเขา กิน แล้วก็รีวิว ไปหน้าร้านแล้วก็รีวิว ไอ้นัด
เอาก็ซื้อได้ไอ้เรื่อง
บ่ ให้มึงรีวิว มึงยังรีวิวเป็น
รีวิวอายไป
มันมืด ไอ้ห่า มึงก็แฮงดำ มึงก็ไปอยู่หม่องมืดเนาะ
ก็กะว่าให้แหลก
มึงก็รีวิวติ
หวาน
อร่อยครับ มึงก็บอกเขา
พอใส่แล้ว กูอยากเออกันแล้ว
นี่ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยอยู่
ผู้สาวเดินมาครับทุกคน
พอแล้ว ไปโหลด
จบคลิป จบคลิป จบคลิป
จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัส